สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เรามาคุยกันถึง Alignment ของท่า Downward Facing Dog ค่ะ ในท่า Downward Facing Dog นะคะ เราจะมี การเข้าท่าจากหลาย ๆ แบบนะคะ แต่ส่วนใหญ่เลยในคลาส Basic นะคะนำจะให้ ขึ้นท่า Downward Facing Dog เนี่ยจากท่า Child Pose ค่ะ ท่า Child Pose เวลาเราเริ่ม set up ตัวเองในท่า Child Pose มันจะเป็นท่านี้ถูกไหมคะ ที่เราจะพูดกันเสมอว่าเนี่ยเขาคือท่าเด็กหมอบนะคะ เราจะยืดตัวอยู่ในท่านี้นะคะ อันนี้คือ Child Pose พอเสร็จแล้วการยืดตัวในท่านี้นะคะ เราจะขึ้น downward facing dog จาก Child Pose ค่ะ มือเราเนี่ยเวลายืดเต็มที่แล้วอยู่ให้สุด ยืดให้สุด สุดจริง ๆ มือเราสุดที่ตรงไหนคือสุดตรงนั้นนะคะ เสร็จแล้ว fix มืออยู่กับที่ ยกลำตัวขึ้นจิกเท้าค่ะ ความห่างของเท้าเนี่ยไม่ชิดนะคะ ประมาณความกว้างของสะโพกเราค่ะ เสร็จแล้วยืดขึ้นทุกส่วน ส้นเท้ากดลงพื้น ยืด เราจะได้ท่าเป็น downward facing dog นะคะ คราวนี้ downward facing dog เนี่ย alignment ของตัวท่าเอง การวางมือนะคะ มือเนี่ย เวลาเราวางในโยคะ จะไม่วางแล้วชิดกันแบบนี้นะคะ เราจะกระจายนิ้วออก ให้นิ้วเราเนี่ยได้รับน้ำหนักของร่างกายให้เท่ากัน เราจะไม่ชิด อันนี้น่าจะเห็นมือแล้วนะคะนำจะกางนิ้วออก อันนี้คือสมมุติว่านำขึ้นจาก Child Pose มาแล้วเรียบร้อยนะคะ ตัวสะโพกส่งให้สูงยาวขึ้นไปบนเพดาน ตัวขายืดตึง ส้นเท้ากดลงพื้นนะคะ ตัวสะบัก คลี่ออกมาจากทางด้านหลังนำให้ดูนำทางด้านหน้านะคะสะบักคลี่ออกสะบักคือตรง กระดูกด้านหลังสะบักตรงนี้ค่ะ scapula ของเราคลี่ออก อารมณ์นี้นะคะคลี่ออกไป แล้วศีรษะทิ้งลงพื้น คือถ้าเรามีกระจกอย่างถ้าที่สตูเนี่ยจะเป็นกระจกรอบด้านใช่ไหมคะ ถ้าเรามีกระจกเนี่ยตัวเราจะเป็นสามเหลี่ยมเลยค่ะ สามเหลี่ยมขึ้นด้านบนแบบนี้เลยค่ะ แบบนี้เลยนะคะ สูบสะดือเข้าไปตัวเป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้เลยค่ะ ทิ้งศีรษะไปยาวๆแบบนี้นะคะ ใน downward facing dog ตัวจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ สามเหลี่ยม คราวนี้ในท่านี้ในการฝึกโยคะก็ถือว่าเป็นท่าพัก ท่าพักเพราะว่าอะไร เพราะว่าหัวใจของเราเนี่ยอยู่สูงกว่าสมอง อยู่สูงกว่าสมองคือเจ้าหัวเราต่ำอยู่ตรงนี้ หัวใจเราอยู่ตรงนี้เห็นไหมคะ เลือดเนี่ยจะสูบฉีดจากหัวใจ ลงหัวลงสมองได้ง่าย อันนี้จะถือว่าเป็นท่าพักนะคะ เราลองฝึกกันดูค่ะ Downward Facing Dog เนี่ย นำจากส่วนใหญ่ในคลาสนำจะให้เป็นท่าพักเวลาที่เหนื่อยมากผู้ฝึกเหนื่อยมากคือไม่ไหวแล้วอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเป็นท่าพักอยู่ใน Down Dog และใน Down Dog ก็คือ Alignment ของท่าให้เป๊ะทุกส่วนจริงๆ เริ่มตั้งแต่เท้าเราวางเท้าขนานกันเป็นเลข 11 ส้นเท้าเรากดลงพื้น ค่อยๆฟังนำไปทีละส่วนนะคะ ถ้าฟังทันก็คือลองเอาไปยีรันแล้วทำด้วยตัวเองดู ขายืดตึง สูบสะดือเข้าหากระดูกสันหลัง ตัวท้องจะบางมาก สูบขึ้นไป ต้องการยืดหลังให้ยาว ต้องการยืดขาให้ยาวนะคะสะบัดแบบที่นำแสดงให้เห็นเมื่อกี้ โก่งเขาออกมา ตัวจะได้โค้งๆเบาๆ ศีรษะทิ้งลงพื้นนะคะ นี่คือ alignment ของเขาและจริงๆมันมีทริคเล็กๆน้อยๆอีกส่วนใหญ่นำจะบอกในคลาสนะคะว่าเราจะทำไปเนี่ยเพื่อในส่วนไหนฟิตตรงไหนโฮตรงไหนล็อกบันดักตรงไหนอีกอย่างเงี้ยนะคะ ลองฝึกกันดูค่ะ Downward Facing Dog ให้ประโยชน์กับร่างกายมาก สร้างสมดุลให้ร่างกายนะคะ สร้างความ balance ให้เลือดลม ในบางคน ทำท่านี้แล้วเนี่ยอาจจะเกิดอาการมึนศีรษะ เพราะว่าเลือดลงไปเลี้ยง ลงไปไม่เรียกว่าเลี้ยงด้วย แค่ลงไปในปกติของเลือดเขาต้องลงต้องขึ้นได้นะคะ บางคนที่ไม่เคยก้มศีรษะลงเลย คือใช้ชีวิตอยู่แต่การยืน การที่หัวขึ้นแบบนี้นะคะ ใช้ชีวิตอยู่กับการยืนแบบนั้นน่ะจะทำให้ไม่จะพูดว่าเลือดไม่ไหลเวียนดีเท่าที่ควรแบบนี้ดีกว่านะคะ เรามาโฟลว์ร่างกายเราด้วยการฝึกแบบนี้ค่ะ ให้เลือดเนี่ยลงได้ขึ้นได้ ลงต่ำได้เพราะผู้ฝึกก้มศีรษะขึ้นสูงได้เพราะผู้ฝึกยืดตัวขึ้นมาแบบนี้นะคะ ฝึกแบบนี้ค่ะ Downward Facing Dog เนี่ยเป็นอะไรที่เหมือนจะง่าย เหมือนจะเป็นเบสิกแต่จริงๆแล้วนะคะ ให้ประโยชน์กับร่างกายมากมาย ทุกท่าของโยคะให้ประโยชน์กับร่างกายสุดๆนะคะ ลองมาฝึกโยคะกันดูค่ะ วันนี้พูดถึงประโยชน์และก็ alignment ของ Downward Facing Dog นะคะ ถ้าเกิดผู้ฝึกของเราสมาชิกของเราเนี่ย มีปัญหาหรือว่ายังไม่เข้าใจใน alignment หรือท่าในส่วนไหนอาสนะอะไรนะคะ พยายามบอกนำมานะคะ จะ inbox หรือจะอะไรก็แล้วแต่นะคะ ส่งมาได้ว่าฉันอยากได้ท่านี้มันประโยชน์อะไรยังไงนะคะ ส่งเพื่อสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ